และแมวเนาะมันจะมีวัคซีนหลักแล้วก็วัคซีนเสริมนะครับ อย่างน้อยหมอขอให้ได้วัคซีนหลักนะครับ วัคซีนรวมในสุนัข 3 เข็ม วัคซีนรวมในแมว 3 เข็มนะครับ แล้วก็วัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับ อย่างละ 2 เข็มเนี่ยควรจะต้องเตรียมเงินไว้ให้เขาด้วย แล้วก็เรื่องของการทำหมันนะครับ จริงๆ ถ้าคิดจะเริ่มเลี้ยงเนี่ยถ้าเราไม่ได้จะทำพันธุ์หรืออะไรเงี้ยครับ ก็แนะนำทำหมันเลยตั้งแต่อายุสักประมาณ 6 เดือนเนาะนะครับ เพื่อลดปัญหาสุขภาพต่างๆ แล้วก็ ลดเรื่องของประชากรที่จะเกิดในอนาคตแล้วเราอาจจะเลี้ยงไม่ไหวอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ครับ
ก็ ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนคนที่เขาชอบพูดกันก็คือว่ามีลูกเมื่อพร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คงคล้ายๆกัน
ใช่
ก็ถ้าเรายกตัวอย่างจากญี่ปุ่นหรืออย่างต่างประเทศก็คือการที่จะเลี้ยงน้อง
ใช่
สักหนึ่งตัว
ครับ
ต้องทางรัฐบาลเขาจะเช็คเลยใช่ไหมครับว่ามีความพร้อมในการเลี้ยงดูแค่ไหนหรืออะไรอย่างนี้
ครับ
ทางคุณหมอลองยกโมเดลตัวอย่างสักต่างประเทศมาได้ครับ
จริงๆผมก็ไม่ได้แม่นเรื่องของระเบียบของต่างประเทศมากนะครับ แต่ว่าที่เคยเจอที่เคยอ่านก็คือเวลาจะเลี้ยงสุนัขหรือแมวสักตัวหนึ่งเนี่ยครับ เขาจะต้องเช็คเรื่องของ เช็คเรื่องของพื้นที่ บ้านเรามีพื้นที่กี่ตารางเมตรกางทรัพย์สินให้ทางเจ้าหน้าที่ดูเลยว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ มีความรับผิดชอบพอไหมหรือแม้แต่เวลาเราอะครับ ก็ยังต้องกางให้เขาดูเลยว่าเวลาเรามีให้เขาขนาดไหนนะครับ แล้วก็ ถ้าเทียบราคาอย่างผมขอเสริมเรื่องเมื่อกี้ นะครับ เทียบราคาถ้าเป็นต่างประเทศนี่ไปหาหมอทีนึงแพงกว่าคนอีกนะครับ ใช่แล้วก็เวลาปรึกษาสัตวแพทย์ทีนึงอะครับเขาคิดเป็นนาทีนะครับ เรื่องของการแค่ถามปัญหาสักข้อหรือ2ข้ออย่างเงี้ยครับก็คิดเงินแล้วนะครับ ทีเนี้ย ถ้าเป็นระเบียบต่างประเทศเวลาเราจะเลี้ยงน้องอาจจะต้องกางทุกอย่างให้เขาดู แล้วก็ จดแจ้งทุกอย่างเหมือนตอนนี้ที่กรุงเทพกำลังเริ่มทำเป็นโมเดลเนาะเรื่องของการขึ้นทะเบียนเรื่องใครเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สแกนไมโครชิปก็จะรู้เลยว่าอันเนี้ยใครเป็นเจ้าของหรือว่ามันหลงไปที่ไหนไงครับแล้วเขาจับได้เขาสแกนไมโครชิปเขาก็สามารถส่งคืนบ้านได้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับโอเคเดี๋ยวทางคุณ Krirkchai มีอะไรจะเสริมใช่ไหมครับ
ครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ ผมอยากจะพูดคุยกับคุณหมอที่เสียเวลาวันนี้กับท่านสสซัวด้วยนะครับผมอยากจะให้มีกิจกรรมหรือโครงการนะครับ หาบ้านให้น้องนะครับที่เป็นสุนัขจรจัด แล้วก็แมวนะครับคุณหมอครับเพราะว่าผมมองดูแล้วบางตัวเนี่ยสุขภาพดีมากนะครับสุขภาพดีมากเพียงแต่ว่าเขาไม่เคยชินที่จะอยู่กับมนุษย์เนาะอยู่กับคนเขาก็ยัง ยังรอคนที่จะมาดูแลเขาอยู่บางคนก็ ผมแอบเห็นนะบางคนก็เอาอาหารนะครับมาแอบให้ตามวางตามถนนตามอะไรอย่างเงี้ยผมมองดูแล้วผมเห็นแล้วบางตัวนี่สุขภาพดีผมอยากให้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือ ด้านเอกชนหรือทางรัฐเนี่ย อยากให้มีโครงการนะครับหาบ้านให้น้องๆได้ไหมครับบางคนเพราะว่าบางคนเขารักสัตว์เขาก็อยากจะนำไปแต่เขาไม่สามารถที่จะดูแลน้องหมาน้องแมวได้ทั้งหมดแต่เขาอาจจะรับได้เพียงตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอครับคุณสสครับ
หมายถึงว่าเป็นตัวกลางในการประสานให้สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงน้องมารับไปเลี้ยงที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
มีโครงการตรงนี้บ้างไหมครับทางปศุสัตว์หรือทางภาคเอกชนมีบ้าง
ของทางปศุสัตว์เนี่ยยังไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำไปนำเสนอกับทาง ปศุสัตว์จังหวัดอีกทีหนึ่งครับว่าเราสามารถสร้างโครงการหรือสร้างเพจอะไรขึ้นมาเพื่อคอยหาบ้านให้น้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้คนมาลงเพจแต่จริงๆอะผมเชื่อว่าเอกชนหลาย ๆ ที่เขาก็หาบ้านให้น้องเยอะกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวคุณหมอพี่หมอลองเสริมดูก็ได้
ครับก็จริงๆโดยส่วนตัวก็เคยรับไปเลี้ยงเหมือนกันครับ <laughs> เอามารักษาแล้วเราก็ไปเลี้ยงต่อก็มี แต่จริงแล้ว จำนวนและปริมาณเนี่ยจริงๆแล้วสุนัขและแมวจรเนี่ยเยอะมากครับ ก็คือ มีคนไปรับแต่มีคนปล่อยมากกว่า ใช่แล้วก็ส่วนหนึ่งอย่าง เรื่องทำหมันด้วยครับควบคุมประชากรก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึง ฉะนั้นการขยาย ขนาดของประชากรเนี่ยรวดเร็วมาก ครับ ผมก็เลยอยากไปมองถึงข้อเสนอเก่าๆเก่าที่เคยพูดในช่วงต้นนะครับ มากกว่า ว่าจะให้เขาอยู่ร่วมกับเรายังไงในสังคมมากกว่าอย่างนั้นครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า ใช่
ขอบคุณครับก็เดี๋ยวจะอยู่ช่วงประมาณ3นาทีสุดท้ายมีอยู่2คำถามนะครับ กับจากทางบ้านเหมือนกันครับ <coughs> ตอนนี้เวลาทำหมันสุนัขกับแมวจรน่ะ ทำทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเวลาทำหมันสุนัขกับแมวจรทำทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ
เขาก็เลยมีคำถามต่อมาว่าถ้าเกิดเลือกทำแต่ตัวเมียตัวเดียวอย่างเงี้ยมันจะช่วยแก้ได้ไหมเผื่อจะลดงบประมาณอะไรอย่างเงี้ย
คือ ปัญหาของการทำหมันสุนัขกับแมวจรนะก็คือปัญหาหลักเลยคือการจับสุนัขครับ ทีนี้เราเลือกทำแต่ตัวเมียถ้าถามว่าการเลือกทำแต่ตัวเมียมันจะคุมประชากรได้ไหม เราจับตัวเมียได้ไม่100%ไงครับพอเราจับตัวเมียได้ไม่100%เราก็เลยจำเป็นต้องทำตัวผู้ด้วยขออภัยครับเพื่อเหมือนกับลดอัตราการผสมกันด้วยเพราะว่าบางทีเราเหลือตัวผู้ไว้ตัวเมียโผล่มาตัวหนึ่งมันก็ผสมกันได้อยู่แล้วไงครับก็การจับมันค่อนข้างยากนะครับในสุนัขและแมวจรนะครับก็เลยจำเป็นตัวไหนจับได้ทำให้หมดเลยอย่างเงี้ยครับจะเป็นลักษณะนี้
ข้อนี้ไปนะ
ใช่ครับ
ดีครับก็ <coughs> งั้นเดี๋ยวคำถามสุดท้าย <laughs> ก็ผมในฐานะสสเนาะผมก็พยายามจะ อยากจะช่วยกันแก้ไขปัญหาส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับอำนาจหน้าที่โดยตรงก็คงจะเป็นเรื่องทั้ง การแก้กฎหมายหรือโครงสร้างหรืออาจจะนำไปเป็นนโยบายทีนี้หากถาม ทั้ง3ท่านเลยทั้งทางคุณหมอปศุสัตว์แล้วก็ทางภาคเอกชนรวมถึงอดีตผู้บริหารท้องถิ่นว่า หากเราจะเลือกสักหนึ่ง หน่วยงานหรือหนึ่งกระทรวงที่ให้มาดูแลเป็นเจ้าภาพหลักดูแลเรื่องสุนัขหรือแมวจรเนี่ย อันนี้เป็นข้อเสนอแนะเฉยครับไม่ได้ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอยากทราบว่าถ้า ให้เสนอแนะควรเป็นหน่วยงานไหนครับเช่น เป็นกรมปศุสัตว์ไปเลยหรือว่าเป็นท้องถิ่นไปเลยหรือเป็นสาธารณสุขไปเลยอย่างเงี้ยครับ
จริงๆสำหรับผมถ้ามองเรื่องนี้ก็ถ้าเหมาะสุดก็น่าจะเป็นทางกรมปศุสัตว์ที่มีนายสัตวแพทย์จำนวนมากนะครับน่าจะเหมาะและตรงกว่าเพราะว่าถ้าเป็นท้องถิ่นบางท้องถิ่นเขาไม่มีนายสัตวแพทย์เขาอาจ จะทำได้ไม่เบ็ดเสร็จก็ต้องขอบุคลากรอยู่ดีประมาณนี้ครับ ทางพี่หมอมีเสริมไหมครับ
สำหรับผมก็ถ้าเป็นมุมมองภาคเอกชนก็ <coughs> ก็จริงก็อยากให้บริษัทแหละครับเป็นแม่งานนำร่องมากกว่าส่วนเอกชนเนี่ยจะช่วย support ส่วนไหนด้านไหนได้เนี่ยก็ว่ากันไป ครับแต่ว่าก็มองในเรื่องของสร้าง องค์ความรู้ความเข้าใจ ก่อนที่จะเริ่มโมเดลตรงเนี้ยครับในชุมชนนั้นๆว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วต้องบริหารจัดการยังไงครับ ประมาณนั้นครับผม
ทางฝ่ายผู้บริหารท้องถิ่นเนาะ
ครับด้วยงบประมาณนะครับด้วยขีดความสามารถจริงๆเนี่ยผมอยากให้ โครงการตัวนี้เนี่ย ให้ทางรัฐบาลได้มองเห็นมอบให้กรมปศุสัตว์ดูแลระบุมาเลยครับว่าดูแลสุนัขและแมวนะครับซึ่งเป็น จรจัดเนี่ยโดย มีงบนะครับให้เพียง อยากให้ทำหมัน สังคมกับชาวบ้าน ส่วนมากถัดไปอาจจะเป็นการรับ น้องแมวไปดูแลก็แล้วแต่ ท้องที่ จัดกิจกรรมร่วมกันนะครับส่วนภาค เขาพร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้เป็นเจ้าภาพก็คือกรมปศุสัตว์ ครับคุณหมอครับ
ได้ครับก็ขอบคุณทุกความ ทางกับทีมทั้งฝ่ายกฎหมายหรือว่าอาจจะรวมถึงใน ก็อาจจะเริ่มในจังหวัดโคราชก็เป็นจังหวัดของผมก่อนเนาะรวมเป็น ได้ก็จะเป็นการดีมาก วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับคุณหมอตินนะครับจากปศุสัตว์คุณหมอ หมอเล็กจาก ภาคเอกชนนะครับแล้วก็พี่ Krirkchai ด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดใครยังมีคำถามค้างก็พิมพ์ไว้ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ถามทางคุณหมอให้แล้วก็เดี๋ยวจะมาพิมพ์ตอบใต้คอมเมนต์ให้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ